ถ้าไก่งามเพราะขน
เดี๋ยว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 ยืนอยู่ซื่อๆ
อย่ามาใส่เอา ถ้าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ถ้าผู้สาวปากแหว่งมันแต่งได้ก็บ่งาม
คือยังคนบ่มีแขวหั่นล่ะ
เออ
เออ
ใส่ยาสีฟัน เออใส่แปรงสีฟันบางใหญ่นะ
แต่งบ่ขึ้น
ไม่ใช่ เดี๋ยวไปหา หาจับเขียนมาออมกินนะเป็น
ว้ายเดี๋ยวมาเอาต่อไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปรูปน้ำ
มันขาคนหรือขาหยังนี่
ไปรูปน้ำก่อนเดี๋ยวรูปน้ำก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าสารภาพมาเดี๋ยวนี้
อยากอายเด้วะ
เจ้าไม่ได้อาบน้ำเลยมาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเลยมาเนี่ย
จักอาทิตย์ละบุจักอาทิตย์ละบุ
เปิดพ่อใหญ่ชาย
สภาพนี้ครีมทาผิวก็เอาบ่อยู่
เดี๋ยว นั่งกับนั่งทากบไปที่นี่จำพอกบหมุนอยู่นี่หมดเลย เปิดเบิ่งเนี่ย
อืม
เอาเอา
ไม่เขือบไม่เขือบอยู่แหม่
สภาพนี้ครีมทาผิวก็เอาบ่อยู่แล้วไง
ยัง
เฮ้อ
เอา
เอ้ย
เอาท่าบัดนี้
เอาว่ะ
ท่าท่าท่าข้อน้ำมันมันเป็นน้ำหอมเลยนั่น
เขาให้ท่านะ
มันมันเป็นน้ำหอมมาท่าข้อเออจังสิเดี๋ยวหอมเนี่ย
ซ้ำนั่นน่ะของผู้ใดผ้าท่าหนา
เอาแต่ละมันวางซั่น
ครีมต้องไปฆ่าตีนนั่นน่ะน้องจ๊ะ
เดี๋ยวไปที่นี่ท่าแล้วเป็นยังไงแน่มาเบิ่งกันดู
โอ้ก็เกลี้ยงแล้วเนาะ
ยังแตกคือเก่าอยู่
เดี๋ยว มัน
บ่ต่างกันเลยว่ะ
พอดีแต่ใส่เกิบ
สภาพนี้เอาบ่อยู่แล้วไอ้ครีมทาผิวต้องปูนซีเมนต์อย่างเดียว
ท่ากับบ่ท่าบ่ต่างกันแหมบ่มีความแตกต่างกัน
ชีวิตน่ะโบโผเลยสิ
ปูนซีเมนต์บอกครับ
ยางเลาะยางวนแล้วบัดนี้
ไม่ใส่
เอารถออก
ข่อยบ่ได้ขับรถมาข่อยมานำไหนต่ำ
ดิ
อืม
เจ้าบ่ได้มานำข่อย
เอาเอามาครับ
เออจะมากับไผ
เออบัดที่นี่
ขี่รถคันไหนมาบ่
เออจำได้บ่ว่าขี่คันไหนมาเอา
บ่ฮู้คือกันว่ะ
เอาบ่ต้องเมื่อซั่น.